ดูสีสันสดสวยงามตาละ
เฮ้ยมันจะแซ่บสีสัน อืม เสร็จไปหนึ่งอันเมนู
นะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาทำ ไข่คั่วนะครับแล้วก็กินกับ ตำแตงนะครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็วันนี้วันหยุดเนาะ ก็ทำอาหารกินเองที่บ้านกันนะครับโดยเชฟแจ็คลอนดอนของเรานั่นเองนะครับวันนี้เชฟแจ็คเขาจะทำไข่คั่วนะครับใส่กับต้นหอมนะครับอ่าก็ไข่ใส่ในกระทะนะครับเราใช้เทฟลอนนะครับ แล้วก็ ผัดนะให้ไข่ เริ่มสุกแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปนะครับก็ปรุงรสตามชอบนะครับซีอิ๊วขาวนะ ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วฝาเขียวนะครับนิดหน่อยนะครับก็ให้มันออก เค็มๆนิดนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวเรากินกับส้มตำนะครับก็ประมาณนี้เป็นตำแตงนะครับ อ่าเราก็คั่วไข่เข้าไปเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ เห็นไหม ก็เราคั่วก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นกระทะเทฟลอนนะครับก็ทำอาหารมันก็ไม่ได้ตะไม่ได้ดั่งใจเหมือนกับกระทะที่อยู่ในครัวใหญ่ๆนะครับอ่ะปิดฝาไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คั่วอีกนิดนึงนะครับพอไข่สุกเราก็ตักใส่จานไว้นะครับอันนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับไข่นะแล้วก็ต้นหอมมันก็สุกแล้วนะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไข่คั่วนะครับนี่ คือไข่คั่ว อ่านะครับหลังจากนั้นนะครับเรามาตำแตงนะครับเราใส่พริกแห้งนะครับแล้วก็กะปิลงไปนะครับนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ มะนาวนะครับชิ้นเล็กๆแล้วก็ มะเขือเทศลงไปตำก่อนกับพริกนะครับอ่าโขลกให้เข้ากันนะ ก็อันนี้เป็นคนอีสานเขาตำนะครับก็ป๋าแจ็คตำส้มตำอร่อยนะครับตำส้มตำตำแตงอร่อยนะวันนี้เราตำที่บ้านนะครับหลังจากนั้นเราใส่ปลาร้านะครับนี่ปลาร้าที่เราต้มเองนะครับอ่า กินนี่แบบอื้อหือ น่ารับประทานมากนะครับแล้วก็นัวมากนะครับนี่รสชาติสีสันก็จะประมาณขนาดนี้นะครับปลาร้าที่เราต้มเองนะครับอันนี้ หลังจากนั้นนะครับเขาจะใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เวลาคนอีสานทำอาหารเนาะใส่ น้ำตาลก็จะใส่นิดเดียวนะครับใส่ไม่เยอะนะครับแล้วจากนั้นก็ผงชูรสนะครับอันนี้คือตามชอบนะก็เราทำกินเองที่บ้านเราใส่ได้นะครับนี่ซื้อมาจากร้านจีนนะครับห่อหนึ่งสามเหรียญแปดสิบพีนะครับห้าร้อยกรัมนะ ก็ ตอนนั้นก็โขลกนะครับให้เข้ากัน นะฮะเห็นไหมสีสันน่ารับประทานมากนะครับวันนี้ข้างนอกมัน มันมืดนะวันนี้มันบรรยากาศไม่ค่อยดีนะครับก็เลยภาพอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแต่ก็โอเคนะครับสีสันนะครับในครกน่ารับประทานมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาจะเพิ่มนะครับมะเขือเทศไปอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าใส่น้อยไปนะ ก็ใส่มะเขือเทศไปอีกสัก สามสี่ ลูกนะครับนี่เห็นไหม เออ เห็นไหมสีสันนี่น่ารับประทานจริงๆนะครับหลังจากนั้นก็เป็นแตงกวานะครับเราสับไว้แล้วนะครับนี่ใส่ลงไปหมดเลยนะอันนี้ครึ่งลูกนะครับเราตำไม่เยอะนะเพราะเรากินกันแค่สองหรือสามคนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตำเลยนะ หลังจากตำนะครับนี่เห็นไหมสีสันที่ แบบอื้อหือและกลิ่นนี่อยากให้อยากให้คนที่ชมอยู่นะครับ อืมได้ซีดกลิ่นนะฮะเห็นไหม กลิ่นนี่แบบหอมมากนะครับวันนี้เรากินกับไข่คั่วนะครับเมนูง่ายๆนะครับสำหรับ มื้อกลางวันวันนี้นะครับของครัว ครัวไทยในต่างแดนนะครับ นะครับชอบนะครับเป็นกำลังใจให้เชฟแจ็คด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ